ไอซ์ในครั้งนี้นะครับ
อุ้ยเป็นเกียรติมากๆเลยครับ
รู้ไหมว่าทำไมต้องเป็นนุนิว
ไม่รู้ครับ
คือใช่น่ารักถูกอันนี้ถูก น่ารักตัวใหญ่มากน่ารักตัวเท่าบ้านเลยแต่ว่าประเด็นคือพี่ไอซ์อ่ะตั้งใจจะร้อง part เพลงละคร
ครับ
แล้วเขาบอกว่าพี่ไอซ์อ่ะเหมือนเป็น เจ้าพ่อเพลงละครยุคใหม่พี่ไอซ์ก็เลยบอกว่าเฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอถ้าจะมีเจ้าพ่อเพลงละครยุคใหม่ก็ต้องมีเจ้าชายของเพลงละครยุคใหม่ด้วยใช่ไหม ใช่ไหม
ผมเหรอครับ
ใช่สิครับก็เลยเป็นรักแท้ของใครหลายๆคนในวันนี้
โอ้ยยินดีเป็นรักแท้ของใครหลายๆคนเลยครับ
แล้ววันนี้รักแท้คนนั้นมาไหมนะครับเนี่ย
เอ๊ะ
เหมือนจะเห็นแวบๆพี่ซีอยู่ไหมนะคะ
เอ๊ะคนไหนนะครับ
อยู่ทางเฮียครับเฮีย
เฮียมาครับแต่ว่าอยู่ตรงไหนไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
เมื่อตะกี้ซีนจับมือจุงมาแบบว่าพี่ชายน้องชายนะครับสัมผัสได้ว่ามีแสงสีเขียวๆพุ่งขึ้นมาบนเวทีเลยเมื่อตะกี้ ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเนาะ
ครับ
ครับนุนิวครับ
ครับ
อยากบอกอะไรทุกคนในวันนี้ไหมครับ
อุ้ยก็รู้สึกว่าวันนี้เป็น งานที่ใหญ่มากๆเลยครับเพราะว่าคอนเสิร์ต Back of Ice จัดล่าสุดเมื่อ 15 ปีที่แล้ว โอ๊ยโอ๊ย ไม่ได้หมายถึงอายุหรืออะไรครับ
ตั้งแต่วันซ้อมจนเมื่อตะกี้ก่อนขึ้นเวทียังรู้สึกว่าน่ารักมาตลอดเลยนะครับ อุ้ย
น่ารักครับพี่ไอซ์ก็น่ารัก
น่ารักอยู่ น่ารักครับ
อุ้ยครับก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้มาเป็น guest ในงานคอนเสิร์ตที่ใหญ่มากขนาดนี้ขอบคุณพี่ไอซ์มากๆเลยครับที่
คุณเช่นกันครับ
เชิญนุนิวมาเป็น guest ในวันนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ ขอบคุณครับอยากจะฝากตัวกับ แฟนๆของพี่เป๊กพี่ออฟพี่ไอซ์ทุกคนเลยครับฝากเอ็นดูเด็กน้อยคนนี้ด้วยนะครับ
ถ้าจะฝากให้เต็มรูปแบบต้องฝากเสียงของนุนิวแบบเดี่ยวๆคนเดียวเลยให้ฟังด้วย
เลยเหรอครับ
ใช่ไหมครับฝากร้องเพลงให้ ต้องเรียกน้าๆหรือเพื่อนๆหรืออะไรเนี่ย ฮะ พี่เพื่อนๆเพื่อนๆ
เป็น ถ้าของผมก็เอาเป็นหมามีก็ได้
มามี ไหนมามีอยู่ไหนมามี จะบอกว่าเพลงที่น้องนุนิวเลือกมาร้องให้ทุกคนฟังเนี่ยเป็นเพลงที่เพราะมากแล้วก็ดีมาก
โอ้เจ้าของเพลงหล่อมากด้วยครับ
โอ้ น่ารักขึ้นมา100 เท่า โอเคฝากน้องนุนิวไว้กับเพลงนี้ด้วยนะครับน้องนุนิว
ครับขออนุญาตร้องเพลงพี่ไอซ์หนึ่งเพลงนะครับ ตื่นเต้นมากเลยทุกคนตื่นเต้นมาก ตอนนี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วครับว่าผมได้มาเป็น guest คอน Peck of Ice ครับ รู้สึกว่าดีใจมากๆ แต่ก็ตื่นเต้นมากๆด้วย เพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่มากๆ เพราะว่าพี่เป๊กพี่ออฟพี่ไอซ์เขาแบบโหปรมาจารย์แบบเป็นตำนานมากๆแล้วเราเป็น เด็กน้อยคนหนึ่งที่วันนี้จะไปขึ้นไปวิ่งเล่นบนเวทีด้วยครับ ไปร้องเพลงด้วยไปเต้นด้วย ก็หวังว่าวันนี้นุนิวจะทำได้อย่างเต็มที่แล้วทุกอย่างจะราบรื่นนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้พี่เป๊กออฟไอซ์ด้วยครับ เพิ่งเป็น Day 1 นะ ยังมี Day 2 อีก พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้นุนิวก็มาเหมือนกันครับ ไว้เจอกันวันที่ 2 ด้วยนะ พรุ่งนี้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ